ศรัทธาในพระรัตนตรัย
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันอีกครั้งนะคะ จากคราวที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เรื่องศาสนิกชนตัวอย่าง เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี หรือหนูพร้อมไปแล้วนั้น การปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี การสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทำให้จิตใจสงบทำแต่ความดี ความดีนั้นก็จะคุ้มครองให้เราปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วน้องๆทราบไหมคะ ว่าสิ่งที่เราเคารพบูชากราบไหว้นั้นมีอะไรบ้าง มีใครเคยได้ยินคำว่าศรัทธาบ้างไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปรู้จักกับคำว่าศรัทธาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ศรัทธาหมายถึงความเชื่อในสิ่งที่ดีงามอย่างมีเหตุผล เช่น เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ส่วนความเชื่อหมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลและความเลื่อมใสค่ะ ศรัทธาในพระรัตนตรัยจึงหมายถึงความเชื่อ ความเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งประกอบด้วย คุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับพระรัตนต
พระรัตนตรัยแปลว่า แก้วอันประเสริฐสามประการ น้องๆอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมจึงเปรียบพระรัตนตรัยกับแก้ว สาเหตุก็คือ เป็นสิ่งที่มีค่าเหมือนแก้ว เช่น เพชรนิลจินดา แต่พระรัตนตรัยมีค่าสูงกว่า เพราะมีคุณค่าทางจิตใจ เป็นที่พึ่งของผู้นับถือและปฏิบัติตาม ให้ความสุขความเจริญและปลอดภัย พระรัตนตรัยประกอบด้วย พระพุทธ คือพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง และนำหลักธรรมคำสอนมาเผยแผ่แก่ผู้อื่น โดยเราจะใช้พระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งคุณของพระพุทธ คือพระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม
พระธรรมคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะสอนให้ทุกคนทำความดีและเว้นความชั่ว คุณของพระธรรมคือช่วยทำให้ผู้ที่ปฏิบัติธรรมมีความสุข พระสงฆ์เป็นผู้สืบทอดศาสนา โดยเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าและนำไปเผยแผ่ คุณของพระสงฆ์ก็คือผู้ศึกษาและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เริ่มเข้าใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ น้องๆ คะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว น้องๆ ทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าพระรัตนตรัยนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง น้องๆ กลับบ้านอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ครั้งหน้าเรามาเรียนเรื่องการไม่ทำความชั่วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ